สวัสดีครับ พบกับ Tiger AMINTV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมา รีวิวตัวของ อะไรเนี่ย yuwell เครื่องวัดความดันนะครับ อ่านออกอ่านเสียงออก อ่านออก <coughs> อะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ ก็คือนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ yuwell นะครับ YE650D ตัวนี้จะเป็นสเปคเครื่องวัดความดันตัวนี้มันจะเป็นไซส์ใหญ่นะครับ มันบอกว่าไซส์ใหญ่พูดไทยได้ ความจำ80 ค่า 80 ค่านะครับ 80 ครั้งประมาณนั้นแหละ จอ LCD นะครับ LCD เรืองแสง แสดงค่าได้ถึง 3 ครั้ง เฉลี่ย 3 ครั้งล่าสุด นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกัน สั่งมาจาก Shopee เหมือนเดิมนะครับ เรื่องรับประกันก็ไปเดี๋ยวผมถามร้านเอา นะครับ คืออันนี้มันเป็นแบบไซส์ใหญ่ คือไซส์แขนใหญ่ นะครับ มี YouTube ด้วย นะครับ ตัวนี้ QR code ด้วย ตัวนี้ก็ใบรับประกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือ นะครับ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ ดีเลย ใช้ง่ายนะครับ มันสามารถพูดได้เลยนะ ให้เสียงภาษาไทยโดย yuwell โอ้เครื่อง เล็กมากอะ ในกล่องก็จะมีฐานอันนี้เอาไว้ใช้แบบ ไปออกไปข้างนอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน test กันเลย เปิดปุ๊บ
ยินดีต้อนรับสู่การใช้งานเครื่องวัดความดันโลหิตแบบอิเล็กทรอนิกส์
ติด โอ้
yuwell กรุณาอ้างอิงคู่มือการใช้งานในการตรวจวัด
สุดยอด เปิด
กำลังตรวจวัด กรุณาอย่าเคลื่อนไหวหรือสนทนา
โอ้ภาษาไทยด้วยอ่ะโคตรเท่เลย yuwell ยอดนะครับ อันนี้เป็นสายวัดขนาดใหญ่ สำหรับแขนใหญ่ นะครับ
ผิดพลาด 7
เดี๋ยวยังไม่ได้วัด โอ้ยใจเย็นดิ ปิดก่อน นะครับ มันก็เป็นจุกอันนี้มา เสร็จแล้วทำไงอ่ะ สอดแขนเข้าไป สอดแขนเข้าไป เดี๋ยวมาลองกัน
กำลังตรวจวัด
กด
กรุณาอย่าเคลื่อนไหวหรือสนทนา
ตอนใช้ก็กดเปิดเลย เฮ้ย มาแล้ว มันดังแล้ว นี่ มุมแล้วดูความดัน เห็นไหม เห็นไหม ผมไม่เห็นหรอก แต่ตอนนี้มันตึงแล้ว มันเหมือนที่โรงพยาบาลเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวมาดูที่หน้าเครื่องต่อ นะครับ โอ้ใช้งานง่ายมากอะ yuwell อ่านออกเสียงถูกด้วย
ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัวคือ 149 มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัวคือ 96 มิลลิเมตรปรอท อัตราการเต้นของหัวใจคือ 79 ครั้งต่อนาที ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัวของคุณไม่ปกติ ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัวของคุณไม่ปกติ
คือยังไง สูงเกินไปเหรอ เฮ้ย มันฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอ สุดยอดเลย อันนี้ yuwell นะครับ เครื่องวัดความดัน ก็ไปหาซื้อกันได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AMINTV ด้วยนะครับ พอใช้เสร็จแล้วปะ มันดับเลยนะครับ พอคือเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้เปิดนะครับ ไอ้เรื่องเซตคงเซตค่าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ นะครับ ไอ้ส่วนตรงนี้นะครับ ราคาไม่แพงประมาณเท่าไหร่ 850 ถึง 750 ประมาณเนี้ย ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AMINTV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ